คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ เกษียณอายุ ห้าสิบห้า ปี ทางโรงงานจะจ่ายค่าชดเชยครับ ทางโรงงานกำหนด หกสิบ ปีจะจ่ายให้ไหมครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมนะครับ หรือคำถามใดๆก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามทุกคำถามนะครับ เกษียณอายุ ห้าสิบห้า ปีทางโรงงานจะจ่ายค่าชดเชยครับนะ ทางโรงงานกำหนด หกสิบ ปีจะจ่ายให้ไหมครับ อันนี้ต้องถามกลับไปนะครับว่า การกำหนด หกสิบ ปี ทางงานกำหนด หกสิบ ปีเนี่ยทางงานแจ้งใช่ไหม ถ้าเกิดแจ้งเนี่ยแสดงว่ากำหนดเกษียณของเขาคือ หกสิบ ปี เพราะนั้นจะจึงจะได้ค่าชดเชยนะครับ เพราะนั้นอายุยังไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่ได้ค่าชดเชยนะ แต่ เราต้องมาดูรายละเอียดกันนะครับ ถามว่าทำไม อายุไม่ถึงไม่ให้ค่าชดเชย คือกฎหมายคุ้มครองแรงงานได้มีการบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชยดังต่อไปนี้หนึ่ง กรณีกำหนดการเกษียณอายุก่อนครบ หกสิบ ปีนะครับ บริบูรณ์ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามสัญญาจ้างนะครับ หรือข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง นั่นหมายความว่า นายจ้างหรือลูกจ้างนะครับ ถ้ามีการตกลงนะว่าจะเกษียณนะตอนอายุ ห้าสิบห้า ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับ ทำได้เช่นเดียวกัน แต่ สอง กรณีที่การกำหนดอายุเกษียณเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์ หรือไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้ชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษร ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณได้เมื่ออายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ สามสิบ วันหลังการแสดงเจตนารมณ์ยื่นขอยื่นขอเกษียณนะครับ เท่ากับว่าเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ถ้าคุณต้องการจะเกษียณก็สามารถเกษียณได้ นายจ้างไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่า หกสิบ ปีก็ไม่ให้เกษียณ อันนี้ทำไม่ได้ผิดกฎหมายแรงงาน และเมื่อยื่นเกษียณคุณจะได้รับค่าชดเชยการเกษียณอายุ ซึ่งจะได้รับตามอายุงานนะครับ อายุงานคือระยะเวลาการทำงาน อย่างเช่นทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปีได้รับชดเชย สามสิบ วัน ทำงานครบ หนึ่ง ปีแต่ไม่ครบ สาม ปีได้รับ ชดเชย เก้าสิบ วัน ทำงานครบ สาม ปีแต่ไม่ครบ หก ปีได้รับชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ทำงานครบ หก ปีแต่ไม่ครบ สิบ ปีได้รับชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ทำงานครบ สิบ ปีแต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปีได้รับเงินชดเชย สามร้อย วันนะครับ ครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปได้รับค่าชดเชยนะครับ สี่ร้อย วันนั่นเองนะครับ นี่คือระยะเวลาการทำงานนะครับ ที่ส่งผลต่อค่าชดเชยนั่นเอง วิธีการคิดนะ เดี๋ยวก่อนตอบคำถามเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดให้จบก่อนนะ วิธีการคิดสมมุติเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทำงานมา ยี่สิบ ปีเลยนะครับ เงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับ คูณ สิบสอง นะ หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็ สี่ร้อยเก้าสิบสาม บาท สิบห้า สตางค์นั่นเองนะครับ คราวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบสาม บาท สิบห้า สตางค์นะครับ คูณ สี่ร้อย ก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบ บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ นี่คือเงินชดเชยหลังเกษียณที่คุณจะได้รับเป็นเงินก้อนก้อนเดียวจบนะครับ ก้อนเดียวจบนะ นะครับ นี่คืออวิธีการคำนวณทั้งหมดนะ แต่คราวนี้เรากลับมาที่คำถาม คือถ้าโรงงานมีการกำหนดเป็นลายลักษณ์อักษรว่าต้องเกษียณ หกสิบ ปีนะครับ เขา ก็จะจ่ายค่าชดเชยตอนอายุ หกสิบ แต่คราวนี้ คุณลองไปคุยก่อนนะครับ คุยกับ เอช อาร์ โรงงานก็ได้นะครับ บอกว่าเอ่ออายุ ห้าสิบห้า แล้ว ผมอยากเกษียณนะ ผมจะได้รับค่าชดเชยหรือเปล่านะครับ แล้วได้รับเท่าไหร่ นะ ถามนี้เลย ถ้า เอช อาร์ บอกว่า อ่า ได้ค่ะ นะ หรือทำได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เขาออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ แล้วก็ให้คุณเซ็นนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกษียณ มันคนละเรื่องกับการจ้างออกหรืออะไรออกนะ อันนี้คือเราตั้งใจจะเกษียณเอง เพราะฉะนั้นต้องถามโรงงานอย่างเดียวเลย ไม่ใช่ว่าอายุครบ ห้าสิบห้า แล้วเรา สามารถเกษียณได้ทันทีทันใดนะ บางที กฎเกณฑ์ของโรงงานเนี่ยเขากำหนดเกษียณนะครับ อายุ หกสิบ อะไรเงี้ยนะครับ มันก็ไม่สามารถ เกษียณ เกษียณได้นะ แต่คุณจะไม่ได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายนะครับ นั่นเองนะ กฎหมายไม่คุ้มครองเรื่องค่าชดเชยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นลอง ไตร่ตรองให้ดีนะครับ จะได้ไม่เสียเปรียบนะครับ จะได้ไม่เสีย ผลประโยชน์ที่พึงจะได้รับนะครับ เราทำงานมานานเนาะนะครับ เรื่องนี้ก็เรื่องสำคัญนะ เงินก็หลายบาทอยู่นะครับ เงินเกษียณเนี่ยนะครับ เงินชดเชยหลังเกษียณ แล้วก็เงินเหล่านั้นมันเอาไป ทำอะไรได้เยอะนะครับ ในการประกอบอาชีพหลังเกษียณก็ดีนะครับ หรือการนำไปค่อยๆทยอยใช้นะครับ หลังเกษียณอายุนะครับ เพราะว่าเกษียณอายุปุ๊บเนี่ยมัน ไม่มีรายได้เข้ามา แต่มันมีรายจ่ายที่มันคงที่ที่ต้องจ่ายอยู่ค่ากินค่าใช้ค่าน้ำค่าไฟ มันก็ต้องจ่ายนะครับ ค่าเช่าห้องอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ไม่เสียหาย ถาม เอช อาร์ ได้เลย มี เอช อาร์ ถาม เอช อาร์ ถ้ามาถามผมเนี่ยนะครับ ผมบอกตามระเบียบกฎหมายนะครับ ที่มีการชี้แจงออกมา แต่กฎหมายเขาก็ชี้ช่องว่าทาง นายจ้างเองเนี่ยสามารถกำหนดเกษียณก่อนอายุ หกสิบ ได้นะ ไม่ผิดกฎหมายใดๆนะครับ จะแต่ต้องจ่ายเงินให้ครบตามกฎหมายนะ ถ้ากำหนด ห้า ห้าห้า นะครับ คุณก็สามารถขอเกษียณ ห้าห้า ได้เลย เขาก็ต้องจ่ายตามกฎหมายระบุมาว่าตามอายุงาน อายุงานเท่าไหร่นะครับ จ่ายมา ลองดูนะครับ ถามได้เลยนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้อง เรามองว่าเราเป็นลูกจ้างนะ เราไม่กล้าถาม ไม่กล้าเอ่ยนะครับ ผลประโยชน์เราทั้งนั้นนะครับ ต้องถามนะครับ ต้องคุย นะ อย่า อย่าไปคิดเองเออเอง หรืออย่าไปนึกคิด นะครับ อะไรเองนะครับ ลองดู ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ